สวัสดีค่ะเด็กๆครูติ๊กมาแล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ออกกำลังกายสมองยากไหมคะครูติ๊กเห็นจากคลิปที่ท่านผู้ปกครองส่งมาให้ครูติ๊กนะคะ เด็กๆหลายคนมีความพยายามมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยครูติ๊กขอยกนิ้วให้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีซ้าย มีขวา อยากรู้หรือยังคะว่าเป็นเพลงอะไรอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้ว เราต้องไปเต้นพร้อมกันดูค่ะ
บอกกับคนซ้ายมือ บอกกับคนขวามือ บอกกับคนซ้ายมือ บอกกับคนขวามือ บอกกับเพื่อนทุกคน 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 บอกว่าน่ารักจัง บอกกับคนซ้ายมือ บอกกับคนขวามือ บอกกับคนซ้ายมือ บอกกับคนขวามือ บอกกับเพื่อนทุกคน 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 บอกว่าน่ารักจัง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ กับเพลงน่ารักจัง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้เด็กๆรู้จักมือด้านซ้ายของตัวเอง รู้จักมือด้านขวาของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ เพลงก็ไม่ช้าและก็ไม่เร็วจนเกินไป เด็กๆสามารถเต้นได้อย่างชิลๆเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูติ๊กจะหาเพลงสนุกๆมาฝากให้กับเด็กๆใหม่นะคะ เด็กๆคะการ์ดอย่าตกนะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย